เรียบร้อยพี่พ่อน้องรายการนี้ครับ รายการนี้เอาแล้วครับทอดอผิวลุงครับแล้วลงยาขาวงานไข่มุกจังหวัดนครศรีธรรมราชครับรายการนี้เก็บได้เก็บนะรายการนี้เลขสวยสองเจ็ดเจ็ดสาม สองเจ็ดเจ็ดสามครับอ่ะนำที่สองร้อยห้าสิบ สิบ ยี่สิบพระเปลี่ยนมือโดดได้โดดปาดได้ปาดครับสิบ ยี่สิบพระเปลี่ยนมือพี่รู้พารานะสองร้อยห้าสิบรายการนี้นับสามครับนับสองครับนับหนึ่งครับ ไม่ข้ามสี่ร้อยยังไงก็ท่วมครับเพราะเขาปอแรกกันก็สามร้อยแล้วพี่สองร้อยห้าสิบรายการนี้ขออนุญาตนับโค้งสุดท้ายครับ สองร้อยห้าสิบถ้าไม่มีใครให้มากกว่าพี่พ่อน้องแล้วรายการนี้ผมขออนุญาตส่งสัญญาณคำว่าสองร้อยหกสิบพี่ไม่บอกครับ สองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบพี่พ่อน้องรายการนี้ปุดการประมงครับ สัญญาณคำว่าปุดขึ้นที่ใครรายการนี้ยินดีด้วยจ้ะพี่จ๋า เอาดิผมจบให้หมดครับผมบอกแล้วนะสองหกสองเจ็ดจบหมดครับเขาเล่นกันสี่ร้อยเอาเรียบร้อยพี่แก้วพี่แก้วนี่มีพิรุธว่ะ พี่แก้วนี่มีพิรุธว่ะไม่หลับไม่นอนไม่หลับไม่นอนไม่รู้ไม่รู้หาอะไรอยู่ ไม่รู้หาอะไรอยู่พี่แก้ว ถุงพี่แก้วอยู่ไหนวะเนี่ย พี่แก้วพี่แก้ว หาถุงไม่เจอแล้วด้วยอยู่ไหนเนี่ยพี่แก้วเนี่ย พี่แก้ว อ๋ออยู่นี่เจอแล้วพี่แก้ว หัวเราะ <laughs> แคปหรือยังแคปหรือยังแคปหรือยัง แคปหรือยัง <laughs> แคปหรือยัง <laughs> พี่พ่อพี่พ่อรายการนี้ได้พี่แก้วนะพี่พ่อ พี่พ่อจ๋ารายการนี้ได้พี่แก้วนะพี่พ่อ โอเคนะพี่พ่อรายการนี้ได้ได้ได้พี่แก้วนะสองร้อยแปดสิบนะ อ่ะรายการต่อไปลุยต่อได้เลยครับ มารายการต่อไปใครจะลุยครับ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบมารายการนี้ต่อโค้ดลาหูอีกต่างหาก หนึ่งห้าหกสองครับ หนึ่งห้าหกสองครับอ่ะ นำที่สี่ร้อยแปดสิบเต็มตัวนะห้าร้อยครับรายการนี้นำที่ห้าร้อยครับใครได้ไปนะผมย้ำนะ ใครได้ไปรายการนี้นะถ้าไม่ข้ามแปดร้อยหวานเจี๊ยบเลยพื้นทอแบบนี้เออองค์แรกผมจบไปเมื่อกี้ตอนต้นรายการผมจบไปพันกว่าพันหนึ่งห้าสิบ ห้าร้อยรายการนี้นับสามครับ นับสองครับ นับหนึ่งครับ ห้าร้อยรายการนี้ขออนุญาตนับโค้งสุดท้ายครับ ห้าร้อยรายการนี้ถ้าไม่มีใครให้มากกว่าพี่พ่อน้องแล้วผมขออนุญาตส่งสัญญาณคำว่าปุดการประมงครับ สัญญาณคำว่าปุดขึ้นที่ใครรายการนี้กินดีด้วยครับผม เรียบร้อยครับหวานเจี๊ยบครับโอ้โหท่วมเลยรายการนี้ อ่ะเรียบร้อยครับรายการนี้ห้าร้อยครับจบให้จริงครับ ห้าร้อยรายการนี้พี่พ่อน้อง capture ให้หน่อยพี่ ห้าพันเจ็ดป่ะที่พี่อะไรอ่ะพี่พี่ผู้ชายช่างแอร์ในตำนานอ่ะพี่โจอ่ะ รายการนี้ผมขออนุญาต bid ละร้อยนะพี่ ผมขออนุญาต bid ละร้อยนะรายการนี้หกร้อยชนครับ หกร้อยชนครับรายการนี้ลุยได้เลยครับรายการนี้พาราเกินอยู่แล้วพี่ หนึ่งพันพิอ่าหนึ่งพันชนกันหมดครับรายการนี้หนึ่งพันชนกันหมดครับ หนึ่งพันชนกันหมดครับรายการนี้ bid ละร้อย bid ละร้อยครับ นำที่หนึ่งพันเดี๋ยวที่ใครมาดูกันหนึ่งพันสองครับหนึ่งพันหนึ่งไม่ทันครับหนึ่งพันสองครับหนึ่งพันสองครับรายการนี้เอาเอาได้เอาครับหนึ่งพันห้าครับพี่จิครับ หนึ่งพันห้าที่พี่จิครับหนึ่งพันสามไม่ทันครับนำที่หนึ่งพันห้าครับรายการนี้ครับนำที่หนึ่งพันห้าครับรายการนี้ครับ หนึ่งพันเจ็ดครับหนึ่งพันหกครับหนึ่งพันเจ็ดครับรายการนี้โดดครับอ่ะมารายการนี้เตรียมตัวลุยครับผมบอกแล้วนะ ตอนนี้ทะลุหมื่นแล้วนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยครับรายการนี้ครับสองพันมาแล้วครับ สองพันบอมานะครับเออเอาสิ bid ละร้อย bid ละร้อยใครจะลุยลุยได้เลยครับรายการนี้ที่สุดแล้วในลังพี่ signature ของลังหนึ่งเดียวในลังครับรายการนี้ครับเก็บได้เก็บครับรายการนี้เป็นรายการสิบแปดเป็นเนื้อมหาชนวนพี่บอยครับ สองพันหนึ่งร้อย ครับ สองพันหนึ่งร้อย ครับรายการนี้ใครจะเก็บใครจะลุยลุยได้เลยครับ bid ละร้อย bid ละร้อยพี่ผมขอให้ข้ามสักสี่พันก่อนได้ไหมสี่พันมาเดี๋ยวมาดูเลขกันเพราะเมื่อวานผมจบไปถ้าผมจำไม่ผิดนะห้าพันเจ็ดพี่ผมจบไปห้าพันเจ็ด เออผมจบไปห้าพันเจ็ด ผมจบไปห้าพันเจ็ดพี่ สองพันสองพี่แก้วครับ สองพันสี่ร้อยครับ สองพันสี่ร้อยครับเพราะเมื่อวานผมจบไปห้า พันเจ็ด เออ ใครจะลุยลุยให้หน่อยรายการนี้มา สองพันอ่าสองพันห้าสองพันหกครับโอ้โหพี่โดดให้น้องหน่อยได้ไหมพี่จะได้ไปกันไวๆมีใครโดดให้หน่อยไหม มีใครโดดให้หน่อยไหมรายการนี้ สองพันหกครับมีใครโดดให้หน่อยไหม โดดให้หน่อยเร็ว มีใครโดดให้หน่อยไหม มีใครโดดให้หน่อยไหมโอ้โหพี่ข้ามสี่พันก่อนได้ไหมพี่ข้ามสี่พันให้น้องก่อนได้ไหมรายการเนี้ย ข้ามสี่พันให้น้องก่อนได้ไหมรายการเนี้ย เฮ้ยอย่าควรเบาะอย่าควรเบาะไป อย่าควรเบาะ โอ้โห สองพันแปด สองพันเก้าขอบพระคุณครับ อันนี้ที่สุดของลังแล้วนะผมบอกก่อนนะแล้วพี่ดูเหรียญดิ แล้วพี่ดูเหรียญดิ เตรียมตัวท่วมได้เลยพี่พาราแบบนี้ครับ พาราแบบนี้เตรียมตัวท่วมได้เลยครับรายการนี้ครับ สามพันพี่แก้วครับ สามพันพี่แก้วครับโอ้โหพี่ผมขอสักสี่พันได้ไหมเมื่อวานผมจบไปห้าพันเจ็ดนะ เออเมื่อวานผมจบไปห้าพันเจ็ดนะรายการเนี้ย แล้วพี่ดูผิวดิ โอ้โห เบาจัดเลยพี่ ใครจะโดดใครจะปาดบิดละหนึ่งร้อยนะรายการนี้นะครับเนื้ออะไรพี่ชาติเนื้ออะไรพี่ชาติอันนี้จะอ่าเป็นที่สุดของลังพี่อันนี้จะเป็นรายการพิเศษในลังเลยนะที่คนทุกที่ทุกคนตั้งตารอพี่รายการแลรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนพี่บอย ท่าพระจันทร์แช่น้ำมันสอครับเมื่อวานผมจบไปห้าพันเจ็ดเนี่ยพี่แล้วตอนนี้เขาเล่นกันโอ้โหเจ็ดพันแปดพันแล้วพี่ ขอให้เมียครับเอาไม่รู้สิเมื่อวานผมจบไปห้าพันเจ็ดแต่พี่แก้ว ขอให้เมียไม่รู้สิว่าเมียจะได้ใส่หรือเปล่า มาเร็วรายการนี้บิดละร้อยผมขอให้ข้าม สี่พัน ก่อนเนี่ยนับให้ สี่พัน พิชาติมาแล้วครับ สี่พัน พิชาติมาแล้วครับเออผมขอให้ข้ามสัก สี่พัน เนี่ยแล้วที่เหลือไปโดดไปปาดกันพี่แล้วเตรียมตัวโดดเตรียมตัวปาดนะเมื่อวานผมบอกแล้วนะเมื่อวานเนี่ยผมจบรายการนี้ไป ห้าพันเจ็ด โอ้โหพี่ดูดิ เมื่อวานผมจบไปห้าเจ็ดนะรายการนี้เตรียมตัวนะถ้าใครโดดใครปาดเนี่ยบิดละร้อยนะนำที่ สี่พัน ครับ สวยมากหนึ่ง หนึ่งห้าหกสองรายการนี้หนึ่งห้าหกสองครับ นำที่สี่พันพี่พี่ชาติครับพี่ชาติพี่ชาติขอสี่พันห้าได้ไหมพี่ชาติ จะได้ไม่น้อยหน้าเมื่อวาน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 ห้าพันเจ็ดขอสี่พันห้าได้ไหม โดดให้น้องหน่อยได้ไหมสี่พันห้าเดี๋ยวเริ่มนับให้เลยสี่พันห้า ได้ไหม สี่พันบอที่พี่ชาติรายการนี้ขออนุญาตนับสามครับ สายสายแช่น้ำมันเตรียมตัวนะผมบอกแล้วนะที่ทุกคนรอคอยคือน้ำมันสองรายการคือเนี่ยพี่บอย ท่าพระจันทร์เนี่ยแช่น้ำมันสอกับรายการที่หกเนื้องอแช่น้ำมันสอเพราะตอนนี้สายใต้เขาไปเป็นหมื่นแล้วนะ ที่ใต้ที่นครเขาเล่นกันเป็นหมื่นแล้วพี่ เออเมื่อวานผมยังจบห้าพันเจ็ดเลยพี่สี่พันรายการนี้นับสองครับ ใครจะโดดจะปาดระวังเลขเลขบักนะระวังเลขตอตอบักด้วยนะพี่นะเออใส่จุดใส่อะไรมาด้วยนะถ้าจะโดดนะนำอยู่ สี่พัน นะรายการนี้บิดละร้อยบิดละร้อยนะ สี่พัน รายการนี้ขออนุญาตนับหนึ่งครับ สี่พัน รายการนี้ขออนุญาตนับโค้งสุดท้ายครับ สี่พัน ถ้าไม่มีใครให้มากกว่าพี่ชาติแล้วรายการนี้มาโดดมาปาดกันครับสไนทั้งหลายครับบิดละร้อยบิดละร้อยครับไม่ข้าม ห้าพัน หกพัน ยินดีด้วยครับถ้าไม่มีใครให้มากกว่า สี่พัน พี่ชาติแล้วรายการนี้ผมขออนุญาตส่งสัญญาณคำว่าปุดการประมงครับ สัญญาณคำว่าปุด ขึ้นที่ใครสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสัญญาณคำว่าปุดขึ้นที่ใครรายการนี้ยินดีด้วยครับผมไปครับ เรียบร้อยครับปุดครับผมบอกแล้วนะผมจบให้หมดครับพาราไหนพารานั้นครับไม่รอครับรออะไรพี่ผมบอกแล้วนะผมไม่รอนะครับ ใครได้ไปก็ยินดีด้วยครับโอ้โหหวานเจี๊ยบครับรายการนี้ เรียบร้อยครับ สี่พันสองร้อย บอ สี่พัน โอ้ย สี่พันสี่ร้อย พี่ชาติมาว่ะ พี่ชาติสี่ห้าได้ไหมล่ะพี่ชาติเออ อ่ะพี่ชาติรายการนี้ capture ดันจอให้น้องหน่อยพี่
ผ่านไปอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับการประมูลพระของผม ซึ่งก็มีสมหวังบ้างผิดหวังบ้างนะครับ บางองค์เราอยากได้นะครับ แต่เราก็ตั้งงบไว้นะครับ ซึ่งถ้าเกินงบเราก็ประมูลสู้ไม่ไหวนะครับ คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ